ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์มหาสารคามขอเสนอ เครื่องจักรกลกระบวนการผลิตอาหารสัตว์แบบปราณีต วัตถุประสงค์ 1. ลดต้นทุนการจ้างแรงงาน 2. ลดระยะเวลาในการดำเนินงาน 3. ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปริมาณที่เพียงพอ ขั้นตอนดำเนินงาน 1. ไถเปิดหน้าดินด้วยไถบุกเบิกหรือไถผานสี่สำหรับการไถครั้งแรก เพื่อเป็นการระเบิดหน้าดินให้มีความลึก ร่วนซุย และเพื่อปราบวัชพืชที่มีตามธรรมชาติโดยการตากให้แห้ง 2. ไถซ้ำควรไถผาน7เมื่อวัชพืชตายแล้วเพื่อเป็นการย่อยหน้าดินที่มีขนาดใหญ่จากผานสี่ 3. ไถซ้ำด้วยไถผาน7เป็นครั้งที่2เพื่อปรับหน้าดินอีกครั้ง และกำจัดวัชพืชที่งอกใหม่ 4. ปรับและย่อยหน้าดินด้วยไถพรวนชนิด 18 จาน เพื่อให้ผิวดินเกิดความเรียบและสม่ำเสมอก่อนการปลูก 5. ทำการปลูกด้วยเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ ปรับแต่งเครื่องหยอดให้ได้จำนวน น้ำหนักเมล็ดพันธุ์ต่อพื้นที่ และขนาดระยะห่างหลุมหรือแถวได้ตามต้องการ สิ้นสุดกระบวนการปลูก และปล่อยให้ต้นพืชงอกเจริญเติบโตตามระยะเวลาที่ต้องการ ทำการบำรุงรักษาด้วยการปราบวัชพืช ใส่ปุ๋ย และเก็บผลผลิตเมื่อต้นพืชมีอายุครบ ตามระยะเวลาที่กำหนด